เพราะอะไร quest quest อะไรทุกอย่าง
ครับเดี๋ยวหมอเราเจอกันที่ไหนตรงนี้หรือตรงนอก
เดี๋ยวรอดูก่อนก็ได้
หมอเกิดนอก only
ได้ได้วันนี้เราคนน้อยนะน้อยกว่าของมันเยอะเลย
เหมือนเดิม
ไอ้เหี้ยหมอไม่ติดสหายเฉย
โอ้ยเฮียโดนแข็งที่สัตว์
แข่งแล้วไงอ่ะผมไม่มีวิ่งอ่ะ
แข่งแล้วไงผมแข่งคืนแล้วนี่ไง
แข่งแล้วไงอ่ะ
มันรีบมาปั้นกันก่อนเพราะเดี๋ยวมันมันมันจะเอายาก
นากาตะ
คนคนมันเยอะไงวันเนี้ย
ไก่สวยไอเคเซอร์เบตมาไอ้เหี้ยเอ้ยไม่แวะตัว
ปั้นก่อนนี่เราปั้นก่อน
กิดกิดเอาหลัง
บังพิษดิบัง
สวย
เอาดิ
แข่งแล้วบัง
สวยสวยสวย
เหี้ย
สวย
เหี้ยตัดถอน
เฮ้ยอะไรวะลืมกดอีกแล้ว
กดแล้วพี่หน้า
โอ้โหโคตรโหเลยว่ะ
เฮ้ยอย่าเรียกว่าโผเรียกว่าพลาดทีเดียว
บังหลังบังเชิญเป็นหลัง
แม่แก้ให้หมอเลยว่ะ
อุ้ยสวยสวย
ให้แล้วแข่งไว้ให้แล้ว
อุ้ยตายหมู่ตายหมู่ตายหมู่
อยากเดินตลาดมึงแค้นกูในวอเจ้าเลยนะไอ้สัส
อ้วตายจนได้
ตายที่ตรงกลางนะ
มามามานี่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 
โอ้ยเหี้ย
แข่งแล้วบัง
สวยสวยไอ้เหี้ยเราเรามาตีไอ้สัตว์
โอ้โหแข็ง
โดนแข็งโดนแข็ง
โอ้โหเฮียแข็งแข็งแล้วแข็งอีก ตุ่มเอามา
เหี้ยเล่นชวนเล่นชวนโดนแข็งคุย
บ่นที่อะไรไม่ลงวอเฮ้ยลงวอบ่นทำไม
ไม่มีใครเลยผมยิง
ไม่มีใครเลยดิกิดกลับมากิดกิดมากิดกิดวิ่งมา
ตัวหน่วงหน่วงอย่างนี้วะ
แข่งไว้ให้แล้วดวน
ช้าผ่านไหวเนี่ย
โอ้โห
ดาวมานดาวมานฟรีดาวมานฟรีไอ้เหี้ยเอ้ยโดนเบคอน
เกิดอีกรอบได้ปะ
ส่งนิโกะมันกลับบ้านแล้ว
บังทวนก่อนบังบังมาทวน
ตายแล้ว
เอ้ยต้องเกิด
พี่เจอย่าพึ่งพี่เจอย่าพึ่งพี่เจอย่าพึ่งเกิดพี่เจอย่าพึ่ง
หมอหมอต้องทำข้างในข้างนอก
มาพี่เจมาพี่เจมา
เฮ้ยโดนโดนพี่เจนินหลัง
เอ๊ะทำไมพวกเราหายไปไหน
อยู่ในบ้านมา
เชี่ยมันโคตรเยอะเลยสัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเช็ด
แดงกับพริบ
มาดิ
แดงหมด
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่
ตัวตัว
เกิดหมอนอกเกิดหมอนอกเกิดหมอนอกด่วน
ตัวสวยหมดไป
ต้องนอก
มามามาแพ็ควงแพ็คแพ็ควงฟ้าหน่อย
ปั้นจะวิ่งไปไหนวะนี่
เป็นหมอนอกก็เลย
ไปแต่ปั้นแล้วมามามาต่อต่อคนต่อ สวย แพ็คไว้แพ็คไว้แพ็คไว้มาป่ะมีท่าวิ่งบ้างข้างหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครเขาเล่นดาบไอ้เหี้ย มุดไปคนเดียวอีกแล้วไอ้สัตว์
จะมีใครพี่บ๊อบบี้โอ้
พี่อาร์มแดงยัง
หมอนอกนะหมอนอกนะ
ทีเดียวแดง
แข็งแล้วแข็งแล้ว
เปรี้ยวไอ้เหี้ย
โอ้ย
แล้ว
ไม่ได้
เอาพิษไอ้ไก่แล้วเอาตายเข้ามา
ไอ้เชี่ยเต่าหลวง
หมอเปล่า
หมอหมอพี่หมอ ปั้นปั้นปั้นซ้ายปั้นซ้าย โอ้โหเฮียมันแข่งมาจากไหนวะยังไม่เห็นตัวทัวร์เลยเนี่ย
แข็งแล้วแข็งแล้วแข็งแล้ว
มาทำแดงกันเต็มบ้านเลย
ปั้นเร็วปั้นปั้นโดนปั้นโดน
ไอ้ปั๊บไอ้ปั๊บ ต่อแตกต่อแตกกูไม่แดงเออ
พี่เจเราพิษเลยพี่เจ
หันกวางมันอยู่ตรงกลางเว้ย
โอ้เหี้ยไม่แดงยิงไม่เข้า
ตายหันกวางตาย
พี่เจมีพุ่งปะ
ไป ไปดิพิษ
ไม่มีท้าวิ่งแต่ผมรออยู่
ไปดิกูก็ไม่มี
หลังตัวหลังตัวหลังตัว
แขนแขนแขนไอ้สัตว์
ร้อยเลยตกมัน
ลองพิษได้ปะ
โอ้โหเหี้ยโดนของ
ยังยังยัง
ไอ้เต่าแม่งล็อกธนู
โอ้โหนางฟ้า ช้าไปนิด
ไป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 
มันทำแดงกันเต็มบ้านเลยนะ
เดี๋ยวจัดการให้หมัดเนี่ย อืม
ปันเกิดซ้าย มีใครมีท่าวิ่งบ้างนินอ่ะ มาหน่อย
เทียบ
โอ้โหเฮีย
แดงแล้วแดงแล้ว โอ้เหี้ย
ได้อยู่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  หาคนซ้อนหาคนซ้อนด่วนด่วนไม่ต้องละไม่ต้องละ
ไม่ ตายด้วย
เอาสัตว์เข้ามาสัตว์เข้ามา
โอ้โห
กลางนะ
ไอ้เฮีย
แข่งแล้วแข่งแล้วไอ้เหี้ยโดนแข็ง
เอามาลอยมานะ
โอ้โหไอ้เหี้ยโดนมิโกะขายลบข้างวะ
กระเส
เมื่อกี้ผมตีมันไปแล้วแล้วผมโดนแข็งไอ้สัสจังหวะโดนแข็งพอดี
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งข้างจะกี้สัตว์
เอาหมอบอกนะ ลืมไปเลยว่ามันมิติ
เอาเอาไอ้เกิดเกิดนอกเลย
ไอ้มิโกะมันอยู่ไหนวะมองไม่เห็น
ตายคู่ตายคู่
เกิดหมอไหน
ไอ้หลังตายหลังตายช่วยเกมดิช่วยเกมดิ
ดาบสองตัวบ๊อบบี้
ช่วยแล้วหมัดมาช่วยแล้ว
ชูใจชูใจ
โอ้โห
ตายไหมไม่ตาย
มาแล้วมาแล้วหลัง
พี่เจวิ่งก่อนพี่เจสวยบังพี่ทีนึง
โอ้ยแก้
แข็งแล้วแข็งแล้วโอ้โหบัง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 ไปไหน
มาดิมาดิแทงหมัดไม่อยู่
ยาหมอหมอนอกพี่เจด้วย
โอ้โหดาเมจ
บังบังผมรอแก้อยู่บังอีกทีนึง
เก้เก้เก้
แก้แล้วพี่ตูน
ไอ้เหี้ยจะไปโดนไม่ฟัน
โอ้โหไอ้เหี้ย
ฟันฟันฟัน
พอเราปิดแล้วพิษ
ตีอยู่ตีอยู่
แดงกันสบายเลยเว้ยสลับตัวนี้
เออมันเยอะมันเยอะเหี้ย
ล้วงได้ป่ะ
อันนี้ก็เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผน
ไปดิ
ไม่ต้องแดง
เห็นปั้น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 ปะพี่เจพี่ทีสวยพี่เจ
ไอ้เหี้ยแม่งลบข้างกูรัวๆเลยสัตว์
พี่เจ พี่เจ แข่งแล้วจ้า
เกิดหมอให้ผมหน่อยนะตรงกลาง
เราแป๊บเราแป๊บสลับ
ได้ได้
หลวงหลวงหมอมันอยู่แป๊บ
ถ้าถ้าล้วงจริง ๆ ไม่ต้องข้างเลยเพราะว่ามิโกะแม่ง
ใช่ใช่ตอนตอนนี้ไม่เอาเอาครั้งนะ
ป๊อปปี้ป๊อปปี้ป๊อปปี้
แต่ผมเล่นข้างนอกไง
ส้นตีนมาส้นตีนมา
โอ้โหดาบนั้นคืนสนองไอ้สัตว์
ดีนะดีจริงดี
เฮ้ยแก้ผมเลยแก้ผมเลยด่วนสวย
ไอ้เชี่ยแม่งซัดหมอผมรัวๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวด้วยปวดในบ้านก่อน
ปั้นเกิดพี่เจ
เกิดไหมไม่ทันทำไรเลยครับอย่างกับ
บังผมไม่มีท่าวิ่งไอ้เหี้ยท่าวิ่งกำลังจะเสร็จ
ว่าโหว่าละไอ้เหี้ย
ไม่มี
แม่งแตกก่อนแน่เลย
ประมาณสามสิบวิถึงจะมี
มึงก็ยังเล่นข้างในกันอยู่เนอะ
เดียวจะแตกเร็วเร็วมาแล้วไอ้สัตว์ไอ้เต่ากันเลย
โอเค
คนตั้งเยอะแต่เล่นข้างในเต็มหมดเลย
อืม
อืมเหี้ยไม่โดน
แข็งเลยลูกไอ้สัส
เออ
โอ้โหเฮีย
เกือบตายแล้วผมอีกแกแล้ว
ไม่มีข้างไอ้สัตว์
ขอบคุณพี่
ข้างมัน
ใครจะเล่นใครจะเล่นผมมีท่าวิ่งมีท่าวิ่ง
หมอแล้ว
มาดิไปพิษมาเต่าไอ้เต่ากันมาเอาพิษแล้ว
ไอ้เคแม่ง
มาแล้วตีแล้วหนึ่งที
หมาบ
แข็งแล้วชูใจต่อ
ชอบชอบจริงมุมมา
มันเอามิโกะเข้าบ้าน
ใช่ต้องถ้าเข้าบ้านต้องไม่เอาข้าง
ไม่ไม่ตอนตอนเนี้ยมันใส่มันเอา
แข็งปั้นปั้นมันไว้ เดี๋ยวเดี๋ยว
มันเอา skill เดิน
รอ รอเล่นชุดนะ
เหี้ย
ชุดรอเล่นชุด
อยู่วงนี้
อะไรวะเข้าไปตายเข้าไปตาย
ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่ไปเลยไปเลย
สวยบังบังบังทางนี้บังบัง
ไอ้
โอ้ยเหี้ย damage กูออกไปแล้ว โอ้โหเหี้ยแล้วกูแก้กินไป
โอ้โหขอบคุณครับพี่ ไม่รู้แค่แก้สองรอบติดอ่ะ
ผิด
บังพี่ทีบัง สวยบัง
อยู่
โอ้ยโดนปรสิต
โอ้โหเหี้ย damage ออกติดสิบสองหวยเดี๋ยวมั้ง
อื้อหือ
อย่าเพิ่งเกิดได้ไหมนินอะ นินมีเกิดไหมบังหลังตัวบังหลัง
แป๊บนึงแป๊บนึง
พี่นนท์แก้แล้วพี่
เกิดเกิดเกิดจุดเกิดนอกหน่อยช่วยช่วยเล่นแม่งมากันเต็มเลยฆ่ามันหน่อย
พี่ พี่ต่ออยู่
พี่เจ
เยอะเยอะ
พี่หมายแดงแดงปะ
แดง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  ไปไหนเหี้ย
เกิดหมอหน่อยเกิดหมอหน่อยแดงพิษหมด โอ้ยเอ้ยไม่ทัน
ติดติดทำแดงวะ
โอ้ย
ยังพี่แดงอยู่แดงอยู่
เดียวนิดเดียวเอาเอาพิษแล้วพิษแล้วพิษพิษตัวแล้วโอเค
ไอ้ไก่หลังพี่ไอ้ไก่หลัง
โอ้โห ไอ้สัตว์
รบกวนขอหมอหน่อยครับ
แดงกับ
สาดเข้าไปสาดสาด
โดนล็อกกลางบ้านพี่ไปวิ่งวิ่งไม่ถึ
โอ้โหเกิดมาตาย
ไม่ออก
พี่นนท์ถ้าวิ่งเข้าบ้านไม่ได้อย่าเพิ่งปล่อยมาก่อนบางทีนึง
ไอ้เหี้ยมาสามร้อยแล้ว
หน้าบ้าน
ได้อยู่ได้อยู่วิ่งวิ่งในบ้านได้อยู่
ไอ้ฟาดอยู่วงฟ้านะ
เฮียแข็ง
เฮ้ยมันมาฆ่าตรงจุดทำข้างเราเต็มเลย
โอ้โหฟ้าได้โอ้ยพิษไอ้สัตว์เอ้ยติดคุณสอง
ไอ้อย่าเพิ่งเกิดดิอย่าเพิ่งเกิดดิ
มันเลยกันง่ายวันเนี่ย
รอก่อน
เหลือดาบแล้ววงฟ้าเหลือแค่ดาบ
มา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 เกิดมา
ตอนนี้
ตอนนี้ได้
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังเจอเป็นออกมา
ไอ้ไก่ไอ้เคอีกตัว
เก้เก้สวย
ตายแล้วนะ
ฟันหวยโตไอ้สัตว์ก้านคอไปดิ
หมอเราหมดแล้วว่า แกชอบ
เฮียหมอด่วน
แอบตรงนั้นนะ แล้วบางทีมันฮิวไม่ถึง
ฟันไอ้เหี้ยฟันฟัน
โอ้โหเหี้ย
โอ้โหสัตว์ติดบวกสิบสาม
เอาล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้กินล็อกไว้กูได้แล้วโอเค
แดงละจ้ามาดิมาดิแดงละจ้า
แข็งก็ดีไอ้สัตว์
แดงละจ้า
ล้มไปดิ
โหโดนห้าหมื่นแปด
ล้มหมด ไอ้เหี้ยโดนมันแข็งไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้โหโนฟานครับ
พี่เจแก้แล้ว
โอ้โหเฮีย
พี่เจกลับมาพี่ข้างหลังพี่เจ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยช่วยไปทำไปพีไอ้สัตว์สวย มาแล้วพี่มาแล้วน้องชาย
เจอฉาย
มาแล้วน้องชายพี่มาแล้วน้องชาย
เจอฉาย
พี่มาแล้วน้องชาย ปั้นมันปั้นมัน
โมอยู่พี่โมอยู่
โอ้ยไปดิตัดคนลูกไปก่อน
พิษตรงนี้พิษอีกทีพี่เจ
หกร้อย
พี่เจทีนึงพี่สวยพี่เจพี่เจปั้น
ปั้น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 
ขอหมอหน่อยขอหมอหน่อยว่างแล้ว
อุ้ยเฮียมันต่อยกูสามสี่เลยวะ เกินเรื่องมาสองร้อย
ตลาด
เห็นปั้นปะเห็นปั้นมันปะสองตัวน่ะ
เหี้ยเฮ้ยหมอ
ไอ้โดนสะท้อนกูนะ
พี่ไม้มาแล้วเจ้าพี่สายพี่สาย อุ้ยช่วยหน่อยช่วยพี่หน่อยเออสามารถ
ตายหมดเลย
มาดิเฮียโอ้ย นั่นไง
มาดิเฮียมึงแข่งใครมึงแข่งใครดูด้วย
โอ้โห
พี่ตูนต่อพี่ตูนตีต่อพี่ตูน
แต่ฟาดอยู่
พี่ตูนสตรีมมาพี่ตูน
ก็จะแตกแล้วอีกนิดเดียว
ไม่ต้องเกินหมอแล้วนะมึง
เอาสารเข้ามาไอ้เหี้ย
เอาเชี่ยหมอเด้ง
อุ้ยถอนว่ะกิจ
ไม่เป็นไรมันตาย
ตลาด
ไอ้แค่ตรงบันไดพี่
ปล่อยปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยหลังอะ เมาหน้าเมาหน้าพิมพ์
โอ้โห ป่วยเอ้ยติดสิบสองโคตรดีเลยเย็ดแม่
ไอ้เหี้ย
เออวันนี้มันจะบอกว่าเรามากกว่าไหมเนี่ย
โอ้โหแม่งนั่งเฮียโคตรเยอะไอ้สัตว์
เยอะกว่า
น้อยกว่าเยอะน้อยกว่าเป็นสิบ
เออเราเวลาเราติดเนี่ยเราเยอะกว่าตลอด
พี่หมายไม่น่ายิงพี่พี่หมายไม่น่ายิง skill เมื่อกี้
ไม่ใช่มันมีดาบอยู่สองตัวพี่เอาลงไปตวงแล้ว
เรียบร้อย
รู้แล้วเข้าใจแต่ว่ามันแข็งอยู่ไง
สะท้อนดิเฮีย
เอ้าชนะชนะเนี่ยโอ้
ตอนต่อ
เอาชนะ